สวัสดีครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็จะเป็นการอธิบายเรื่องของ Simple Harmonic นะครับก็คือการเคลื่อนที่แบบกลับไปกลับมานะครับในตอนสุดท้ายนะครับในตอนที่3นะครับในตอนนี้ก็จะไปดูรูปแบบสมการของคาบนะครับที่เกิดขึ้นจากการแกว่งของลูกตุ้มนะครับแล้วก็มวลที่ติดอยู่กับสปริงนะครับว่าสูตรสมการนี้นะฮะได้มาจากอะไรนะครับโดยเริ่มวิเคราะห์จากแรงที่กระทำกับลูกตุ้มนะครับอันนี้ฮะ จากเหตุการณ์นี้ครับถ้าเกิดว่าให้แนวของเชือกตรงนี้เป็นมุมเซตานะครับ แล้วก็มีแรงที่กระทำกับลูกตุ้มนี้คือแรง mg นะฮะmg มีปกติอยู่แล้วนะครับ ทีนี้แรง mg นี่แหละฮะเป็นแรงที่ทำให้เกิด การแกว่งกลับไปกลับมานะครับเนื่องมาจากว่าถ้าเราแตกแรง mg ไปในแนวการเคลื่อนที่นะครับก็จะเป็นแนวนี้นะฮะ แนวนี้ กับแนวนี้นะครับถ้าเราแตกแรงมาทั้งสองแนวนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมเซตาเช่นเดียวกันนะครับ แรงที่ mg เนี่ยฮะแตกมาในแนวการเคลื่อนที่ก็จะได้เป็น mg sin เซตาครับไม่เจอก็เป็น sin เซตาครับส่วนด้านนี้เจอมุมก็จะเป็น mg cos ครับ นะฮะเพราะแล้ว mg sin เซตาจะเป็นแรงที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่กลับไปกลับมาครับตรงนี้เนาะและทีนี้ครับถ้าให้ เชือกนะฮะที่ผูกลูกตุ้มนี้ฮะ ยาว L นะครับเป็นความยาวของเชือกนะฮะและก็ระยะห่างครับระยะห่างจากแนวของเชือกตรงนี้ฮะเป็นแนวตั้งฉากกับ แนวสมดุลนะครับตั้งฉากแนวนี้นะ เป็นระยะ x ครับระยะ x นี่คือกำหนดตัวแปรขึ้นมาเพื่อที่จะมาเปรียบเทียบหาค่าไซน์นะครับเราบอกได้ว่าไซน์เซตาครับไซน์เซตาในที่นี้นะครับไซน์คือด้านข้ามส่วนด้านฉากก็คือ x ส่วน l ครับ x ส่วน l นะครับและนำมาวิเคราะห์ร่วมกับ mg sin ตรงนี้เนาะเราบอกได้ว่าแรงที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่กลับไปกลับมาF ที่นี่ฮะ เท่ากับ mg sin เซตานั่นคือแรงที่ อยู่ในแนวการเคลื่อนที่นะครับและก็แรงตัวนี้ครับ เป็นผลมาจากการเคลื่อนที่ของวัตถุที่มีการเปลี่ยนแปลงความเร็วนะครับวัตถุตัวนี้แกว่งไปแกว่งมาครับมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วเพราะฉะนั้นแรงตัวนี้ครับถ้าเราวิเคราะห์เรื่องถึงกฎของนิวตันครับก็เป็นกฎนิวตันข้อที่2นะครับซึ่งอาจจะบอกได้ว่ามีค่าเท่ากับตรงนี้ฮะเป็นผลคูณของมวลคูณ a ก็ได้ครับ มวลคูณกับความเร่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้สมการเขาจะได้เป็น ma เท่ากับ mg นะครับโดยที่ค่า sin เนี่ยฮะเรานำมาแทนค่าด้วย x ส่วน l นะครับเป็น x ส่วน l ตัวนี้เป็น g นะครับขอเขียนใหม่นะฮะ เป็น mg ครับแล้วก็ x ส่วนด้วย l นะครับm เราตัดออกไปได้เลยครับนะก็เหลือ a เท่ากับ g คูณ x ส่วน l ครับทีนี้ฮะ a ครับa ที่นี้ ความเร่งตัวนี้นะครับ เราบอกได้ว่ามันก็คือค่าของโอเมก้ากำลังสองคูณกับ x ครับ ก็คือเนี่ยเป็นความถี่เชิงมุมนะครับ คูณกับ x นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าแทนค่าของโอเมก้าลงไปครับ จะได้เป็นโอเมก้ากำลังสองคูณ x เท่ากับ g x ส่วน L นะครับ เพราะฉะนั้น x ตัวนี้ก็ตัดไปได้อีกตัวหนึ่งนะครับ เหลือโอเมก้ากำลังสองก็จะได้เป็นโอเมก้าเดียว คือใส่ square root ทั้งสองข้างเข้าไปก็จะได้โอเมก้าจะเท่ากับ square root g ส่วน L ครับ อันจากตรงนี้ครับ ค่าของโอเมก้าคือเป็นความถี่เชิงมุมใช่ไหมครับ ค่าของมันปกติเนี่ยฮะ โอเมก้าจะได้มาจาก2พายส่วนคาบนะครับ หรือว่าโอเมก้าจะได้มาจาก2พายคูณกับความถี่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนสมการของโอเมก้าตรงนี้ให้กลายเป็นรูปแบบของคาบนะฮะหรือว่ารูปแบบของความถี่มันก็จะได้สมการ การหาคาบกับความถี่ของการแกว่งลูกตุ้มออกมาได้นะครับอันถ้าสมมติเป็นการแทนค่าด้วยตัวนี้นะครับ ก็จะได้เป็น2พาย ส่วนคาบเท่ากับ square root g ส่วน L นะครับซึ่งถ้าเกิดต้องการหาค่าคาบตรงนี้ครับ ซึ่งมันเป็นตัวหารใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าต้องการหา t ตรงนี้เราก็เปลี่ยนกลับมาด้านบนครับพลิกกลับขึ้นมา ก็จะกลายเป็นเดี๋ยวมาเขียนต่อตรงด้านล่างพอไหมเนี่ย ส่วนด้วย2พายครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น square root L ส่วน g ครับ แล้วก็ย้ายตัว2พายไปอีกฝั่งนะครับก็จะกลายเป็นตัวคูณเนาะจะได้คาบจะเท่ากับ2พาย square root L ส่วน g ครับนี่คือสมการของการหา คาบจากการแกว่งของลูกตุ้มนะครับส่วนถ้าต้องการหาความถี่ก็เช่นเดียวกันครับแค่เราเปลี่ยนตัวนี้ โอเมก้านี้ตรงโอเมก้าเนี่ยฮะ มาเป็น เมื่อกี้เป็นพจน์ที่เกี่ยวข้องกับคาบใช่ไหมครับถ้าต้องการหาความถี่ก็เปลี่ยนเป็นพจน์นี้เท่านั้นเองครับและแทนค่าเข้าไปเนาะก็จะได้เป็นค่าของ ตัวถ้าเป็นความถี่นะครับก็จะได้เป็นความถี่ตรงนี้ f จะเท่ากับ1ส่วน2พาย square root L ส่วน g ครับg ส่วน L ครับ จะสลับกันครับ g ส่วน L นะฮะนี่คือความถี่เนาะส่วนอีกสมการหนึ่งครับไปดูการหาคาบ ตรงนี้ฮะ คาบจากการแกว่งของในรูปแบบที่มวลเป็นมวลติดสปริงครับไม่ว่าจะเป็นแนวราบหรือแนวดิ่งนะครับนี่คือแนวราบเนาะแนวดิ่งก็ได้เช่นเดียวกันครับวิเคราะห์แบบเดียวกันนะทีนี้ ในส่วนของสปริงครับ เมื่อเราออกแรงดึงวัตถุออกมาครับมันจะเกี่ยวข้องกับแรงภายในสปริงด้วยครับซึ่งแรงแรงนี้จะได้หา F เนี่ยฮะหาได้จากผลคูณของ kx ครับ นะฮะทีนี้ kx ตรงนี้ฮะ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของแรงใช่ไหมครับทีนี้แรงอย่างที่บอกครับมันทำให้วัตถุตรงนี้ฮะเคลื่อนที่แบบมีความเร่งนะครับเราก็จะบอกได้ว่าตรงนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกับ ma นะฮะ จะได้จาก kx นะครับเช่นเดียวกันครับกับในเรื่องของลูกตุ้มนะฮะคล้ายๆกันนะทีนี้ a ตรงนี้ก็จะกลายเป็นโอเมก้ากำลัง 2x นะครับ m ตัวนี้เป็นโอเมก้ากำลังสอง x นะครับ ตัวนี้เนาะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะได้เท่ากับ kx นะครับ ซึ่ง x ก็จะตัดหายไปเนาะก็เหลือเป็นโอเมก้ากำลังสองครับ เท่ากับ k ส่วน m นะฮะโอเมก้าเดียวก็เท่ากับ square root ของ k ส่วน m นะครับ ทีนี้ถ้าต้องการหาคาบนะครับ ก็ทำเหมือนกับเมื่อกี้เลยครับ เราก็จะไปวิเคราะห์ว่าไอโอเมก้าเนี่ยนะฮะสามารถแยกกันได้เป็น2พายส่วน t นะครับ ตรงนี้เป็น ส่วน t นะครับ หรือว่าแยกเป็น2พายคูณ f ก็ได้นะครับ ถ้าต้องการหาเกี่ยวกับคาบก็ใช้สมการนี้ ต้องการหาความถี่ก็ใช้สมการนี้นะครับ ก็ไปลองดูครับ ว่าถ้าเกิดเราต้องการหาวิเคราะห์คาบใช่ไหมครับใช้2พายส่วน t เท่ากับ square root ของ k ส่วน m นะครับ ซึ่งถ้าเกิดหาคาบตรงนี้ฮะก็สลับบนลงล่างกันนะฮะ จะได้เป็น m ส่วน k นะครับเพราะคาบจะเท่ากับ2พายคูณกับ m ส่วน k นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสมการของคาบของ ในรูปแบบของสปริงนะครับ ส่วนความถี่ครับก็เช่นเดียวกันเราก็แทนค่าลงไปฮะ สมมติเป็นความถี่ให้เป็นด้านล่างแล้วกันนะครับ ก็แทนค่าเป็น2พาย f ใช่ไหมครับ เท่ากับ k ส่วน m นะฮะ เราก็แค่ย้ายตัว2พายไปด้านนี้ครับ ก็จะได้เป็น f เท่ากับ1ส่วน2พายครับ คูณกับ k ส่วน m นี่คือสมการของตัวความถี่ครับ ดูแบบนี้นะฮะ นี่คือที่มาของสมการของคาบและความถี่ที่เรานำสมการเหล่านี้ฮะไปหาคำตอบไปแก้โจทย์ปัญหานะครับ หรือไปทำข้อสอบกันเนาะ อันที่มาเป็นมาแบบนี้ครับ โอเคครับ นี่คือเป็นวิดีโอของการอธิบายเรื่องของที่มาของสมการของคาบและความถี่จากการแกว่งของลูกตุ้ม และก็การแกว่งของวัตถุที่ติดสปริงนะครับ ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกนะฮะหรือว่า Simple Harmonic Motion นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับ